มนุษย์นั้นสร้างเผ่าพันธุ์ขึ้นมาด้วยสติปัญญาของตนเอง และขณะเดียวกัน พวกเขา ก็ได้ทำลายเผ่าพันธุ์ของตนเอง จะด้วยเหตุใดนั้น ในกาลสมัยหน้า ย่อมปรากฏขึ้นเป็นแน่แท้ พระคุณเจ้า
สุขสวัสดีท่านผู้ฟังทุกๆท่าน สำหรับตอนนี้ขอ อนุญาตท่านผู้ฟังที่กำลังติดตามรับฟังเรื่องราวของพระเวสสันดร ซึ่ง โดยปกติแล้วจะต้องเป็น EP ที่ 6 หรือ กันที่ 9 ก็คือกันของพระนางมัทรีเรียกว่ากันมัทรีนั่นเอง ซึ่งในกันที่ 9 นั้นก็จะมีบทสนทนาอีกหลายส่วน ก็ จะได้รับฟังหลังจากฟังคลิปนี้แล้ว สำหรับในคลิปนี้นั้น แกดำ จำจะต้องนำเสนอท่านผู้ฟัง เพื่อให้เข้าใจและเข้าถึง โดยเฉพาะเรื่องของ จารีตประเพณีขนบธรรมเนียม โดยเฉพาะในงานของการเทศมหาชาติ เชื่อว่าท่านทั้งหลายก็คงจะ ต้องรู้จักกันเป็นโดยทั่วไปแล้ว หมายความว่า ก็ทุกๆวัดทุกๆสถานที่เวลามีเทศมหาชาติก็ต้องมีกันเทศกันนี้ กันนี้เราเรียกว่ากันมาลัยหมื่นมาลัยแสน ถามว่าเอา พระมาลัยมาเกี่ยวอะไร กับเทศมหาชาติที่ว่าด้วยชาดกของพระมหาเวสสันดร เกี่ยวยังไงใช้คำว่าเกี่ยวยังไงนั้นโดยเนื้อเรื่องเนี่ยไม่เกี่ยว แต่โดยประเพณีและความเชื่อและยึดถือกันมาแต่นาน นั้นเกี่ยวเพราะถูกบรรจุเอาไว้ ใน งานเดียวกัน ก็คือกันมาลัยหมื่นมาลัยแสนซึ่งกันนี้จะเทศก่อนที่จะเข้าสู่กันต่างๆก็สรุปแล้วก็คือกันมาลัยหมื่นมาลัยแสนเนี่ยเป็นตัวเปิดบทเลย หลายคนก็ ตั้งคำถาม เอ๊แล้วมาลัยหมื่นมาลัยแสนเนี่ย ท่านเทศเรื่องอะไร ทำไมเรียกว่ามาลัยหมื่น ทำไมเรียกว่ามาลัยแสน ท่านเทศเรื่องอะไร พรรณนาเรื่องอะไร แล้วมีอานิสงส์ยังไง นะ แต่นั้นก็ รับฟังต่อให้จบแล้วกันเนาะ จะได้รู้ว่ามีอานิสงส์อย่างไรโดยปกติแล้วแกะดำคัมภีร์ชีวิตก็ได้ทำเรื่องพระมาลัยมาเป็น ประปราย ใช้คำว่าประปรายก็คือยังไม่ได้ชี้ประเด็น ลักษณะการทำก็เป็นแค่การบอกเล่าว่าอันนี้หมายถึงอะไรอันนั้นหมายถึงอะไร แต่ถ้าเกิดท่านฟัง เสียงขึ้นต้นจะเห็นว่านั่นคือเป็นบทสนทนาแล้ว นั่นหมายความว่าในคลิปนี้แกะดำคัมภีร์ชีวิต จะนำเรื่องราวที่มีการสนทนา จาก เกศแก้วจุฬามณี ในคราหนึ่งที่องค์พระมาลัยนั้นได้มีโอกาสขึ้นไปนมัสการ รวมไปถึงการเวียนเทียนด้วย นะไปประทักษิณาเวียนประทักษิณา ที่ เกศแก้วจุฬามณี ซึ่งเรื่องราวจะเป็นอย่างไรนั้น ขอให้ท่านผู้ฟัง ค่อยๆรับฟังไป อีกเรื่องหนึ่งอยากให้ท่านผู้ฟัง ที่เข้ามารับฟังใหม่ หรือท่านผู้ฟังที่ติดตามอยู่แล้ว ฟังด้วยความ พิจารณาด้วยหลักเหตุและผล แล้วก็ใช้วิจารณญาณในการรับฟัง ด้วยเหตุอะไรเพราะนั่นคือเรื่องเล่า นั่นคือเรื่องราวที่ถูกบรรจุไว้ในคัมภีร์ มาลัยสูตรในสมัยหนึ่ง องค์พระมาลัยได้กลับมาจากแดนนรกหลังจากที่ท่านได้ใช้ฤทธิ์ของตัวเองไปที่เมืองนรก ก็ได้ไปรู้จักนรกหลายขุมหลายแดน ก็รู้เรื่องราวว่าบาปอะไรทำให้มนุษย์ทั้งหลายไปตกนรกขุมนั้นขุมนี้ แล้วก็มี เขาเรียกว่าผู้นำทางอย่างดีอย่างสุวรรณราชและสุวรรณโยธิน โดยตาพุทธหรือ เจ้ากรมการบัญชีได้มอบหมายให้ทั้งสุวรรณราชและสุวรรณโยธินเป็นผู้นำพาเที่ยวท่อง พิจารณาดูว่านี้คืออย่างไรแล้วก็ได้เล่าสู่พระมาลัยฟัง พระมาลัยเมื่อรับฟังแล้วหลายๆ ครั้งพระมาลัยก็ หดหูใจสังเวชใจหลายครั้งก็นึกตำหนิขึ้นมาว่า ทำไมมัจจุราชถึงพากันมีความสุขท่ามกลางความทุกข์ของสัตว์นรกที่ร้องโหยหวนอะไรเหล่านี้มากมาย หลังจากที่พระมาลัยได้ขึ้นมาได้กลับมาจากเมืองนรก ก็ขึ้นมาก็จะนำเรื่องราวต่างๆมาเทศนาสอนประชาชน ชาวศรีลังกาก็คือท่านเป็นพระภิกษุพระเถระชาวศรีลังกานั่นเอง ชาวลังกาทวีปเมื่อก่อนเราเรียกว่าลังกาทวีป ก็เทศนาธรรมโดยปกติแล้วก็สอนให้ผู้คนรักษาศีล งดเว้นสิ่งอันเป็น อกุศลกรรมที่จะให้ผลเป็นการตกนรกแต่ละกลุ่มแต่ละแดน ในขณะนั้นเอง มีชายผู้ยากไร้ท่านหนึ่ง มีความศรัทธาใน พระมาลัยเห็นผู้คนเพียวไปแต่ว่าก็อย่างบอกเขาเป็นผู้ยากไร้ เหตุผลที่ชายคนนี้เป็นผู้ยากไร้นั้นจะด้วยเหตุใดนั้นแกะดำคัมภีร์ชีวิตจะไม่ถอยอดีตของเขา เอาเป็นว่าชาตินี้ที่เขาเจอพระมาลัยนั้นเขายากไร้มาก อยู่วันหนึ่งเป็นวันพระ ซึ่งแน่นอนประชาชนจะต้องมาที่วัดเยอะแยะมากมาย เขาเองก็อยากจะไปวัดเหมือนกันแต่มันไม่มีอะไรจะไปเสื้อผ้าก็มอมแมมข้าวอาหารมีแต่ข้าวแล้วกันข้าวก็ไม่ประณีตเพียงพอก็อายที่จะเข้าไปร่วมในสังคมหมู่ชนที่เข้ามาทำบุญในวันพระ ก็เลยได้แอบ รอจังหวะที่พระมาลัยนั้น ท่านเดินกลับจากบิณฑบาต พอเห็นพระมาลัยเดินมาแต่ไกลก็รีบลงไปเก็บดอกบัวที่อยู่ใน หนองน้ำขึ้นมา แล้วจากนั้นพอพระมาลัยท่านเดินมาใกล้ ชายผู้ยากไร้ก็เลย ออกไปแล้วก็กราบนิมนต์ขอถวายดอกบัวแล้วก็กล่าวต่อพระมาลัยว่า ข้าพระพุทธเจ้า มิทราบในอดีตชาติสร้างเวรสร้างกรรมสร้างบาปอะไรมา แต่ก็ไม่น่าจะเป็นบุญหรอก พระคุณท่าน ข้าพระพุทธเจ้าพอมองดูผู้คนไปกราบไปฟังธรรมะจากพระคุณท่านอยู่หลายต่อหลายครั้ง หลายต่อหลายครั้งข้าพระพุทธเจ้าก็เคย แอบไปนั่งฟัง ไม่ให้ใครเห็น มีความศรัทธาในพระคุณท่านเป็นอย่างมาก ข้าพระพุทธเจ้าวันนี้เป็นวันพระ ก็ไม่มีอาหารอันปราณีต ไม่มีข้าวอันปราณีต มีแต่ดอกบัวที่เกิดขึ้นจากแรงศรัทธาของข้าพระพุทธเจ้านี่แหละ ขอนอบน้อมถวายแต่องค์พระมาลัยขอท่าน จงได้รับ อธิษฐานจิตในการอัญชลีครั้งนี้ด้วยเถิดว่าอย่างนั้นอัญชลีก็คือการแสดงความเคารพนั่นแหละ พระมาลัยก็รับแล้วรับจาก ชายผู้ยากไร้นั้นรับขึ้นมาวางไว้บนบาตรเลยนะ แล้วก็บอกว่า ดีเลย ไม่มีความยากไร้ในหมู่ชนผู้มีเหตุผลในคุณงามความดีหรอก พระศกเอ้ย พระศกจะมองความไม่มีเป็นความเป็นบาปสิความไม่มีไม่ใช่บาปเลยพระศก แม้แต่องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านก็ประสูตินู้นอยู่ในป่า เห็นไหมก็ไม่มีใครมีอะไรเลยพระศก แม้แต่อาตมาก็ไม่มี แล้วความไม่มีนี้ไม่ใช่บาปเลยแต่เป็นเหตุผลของคุณงามความดีต่างหากเราพระศกเอ้ย อาตมาจะนำดอกบัวของพระศกนี้ ขึ้นไปประทักษิณาเวียนอยู่ในเกศแก้วจุฬามณีณดาวดึงส์ คุณโยมจงได้รับพรจากอาตมาด้วยเถิด จากนั้นพระมาลัยก็ให้พร ก็ เดินจากไปกลับไปที่วัด ในวันนั้นเป็นวันพระ ก็ประชาชนก็พากันมา เยอะพอสมควร พระมาลัยก็เลยแจ้งต่อประชาชนที่มาว่า ท่านอุบาสกอุบาสิกาทั้งหลายผู้ที่ใฝ่ในธรรมและคุณงามความดี วันนี้อาตมามีอธิษฐานจิตและตั้งใจว่า จะนำทานของพวกท่านทั้งหมดนี้ ดอกไม้ ธูปเทียน หรือเป็นปัจจัยไทยทานทั้งหมดของพวกท่านนี้ เดินทางสู่เกศแก้วจุฬามณี ณเมืองดาวดึงส์ ดังนั้นวันนี้อาตมาคงจะไม่ได้กล่าวธรรมกับพวกท่าน เหมือนครั้งก่อนๆแต่อาตมาอยากให้พวกท่านทั้งหลาย อย่าเพิ่งได้กลับหรือแยกย้ายกัน จนกว่าอาตมาจะกลับมา ขณะที่อาตมาเดินทางไปที่เกศแก้วจุฬามณีนั้น อยากให้พวกท่านทั้งหลาย จงพากันอธิษฐานจิต ขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย สิ่งที่พวกท่านทั้งหลายปรารถนาให้ปรากฏแก่พวกท่าน อาตมาจะเป็นตัวแทนของพวกท่านเดินทางสู่ดาวดึงส์ณบัดนี้ การเดินทางโดยทิพยญาณนั้นย่อมปรากฏขึ้นเป็นเสมือนแสงรัศมี พาดสาดส่องเป็นประกายระยิบนั่นคือการเดินทางด้วยทิพยญาณ ใช่ท่านผู้ฟังทั้งหลาย พระมาลัยนั้น ก็เป็นประกายทิพย์ ส่องแสดงแสงสว่าง ให้เหล่าเทพบุตรเทพธิดาได้เห็นว่าโอ้พระภิกษุ พระมาลัยทรงเสด็จแล้ว ในครานั้นท้าวสักกะอมรินทร์ก็ได้จัดบรรณ ศาลาอันเหมาะสมที่ประทับ แล้วก็เชิญพระมาลัยนั้นประทับในที่เหมาะสม และ ท้าวสักกะอมรินทร์ก็ได้พาเหล่าเทพบุตรเทพธิดานั้นสักการะพระมาลัย แล้วกล่าวสันทนาการกับพระมาลัย ตามแต่พอสมควร หลังจากนั้นพระมาลัยก็เลยกล่าวต่อท้าวสักกะอมรินทร์และเหล่าเทพบุตรเทพธิดาว่า ท่านมหาบพิตรผู้เป็นใหญ่ในเทวโลก องค์ท้าวสักกะอมรินทร์ วันนี้อาตมานำดอกบัวจากชายผู้ยากไร้ ขึ้นมาเพื่อประทักษิณาต่อพระเกศแก้วจุฬามณี แล้วขณะเดียวกัน อาตมาก็ได้นำทายทาน ส่วนที่เป็นจิตอันเป็นกุศลของประชาชน ที่อยู่ในโลกมนุษย์นั้น ขึ้นมาเพื่อที่จะเวียนประทักษิณารอบพระเกศแก้วจุฬามณีด้วยเช่นเดียวกัน ขอท่านได้โปรดแจ้งต่อเทพบุตรและเทพธิดา ให้กล่าวสรรเสริญยกย่อง จิตอันเป็นกุศลผลบุญของประชาชนชาวโลก ให้อาตมาด้วยเถิด เมื่อท้าวสักกะอมรินทร์ทราบเหตุจำนงของพระมาลัยอย่างนั้น ก็เลยกล่าวขึ้นว่า สาธุการเถิด พระคุณท่าน สาธุการเถิดพระคุณท่าน สาธุการเถิดพระคุณท่าน เสียงกึกก้องกัมปนาทของเรา เทพบุตรเทพธิดาก็ดังขึ้นพร้อมกันเป็นระยะเป็นระลอกดังกึกก้อง ในดาวดึงส์ ดอกบัวและทายทานทั้งหลายก็ลอยเลื่อนเลื่อนเลื่อนรอบประทักษิณาพระเกศแก้วจุฬามณีจนครบทั้งสามรอบ ท่านทั้งหลาย นี้ก็คือที่มาของคำว่ามาลัยหมื่น เหตุผลที่ชื่อว่ามาลัยหมื่น เพราะว่าพระมาลัยนั้นขึ้นไปสวรรค์ไปพบกับองค์ท้าวสักกะอมรินทร์แล้ว ก็พบกับ เทพบุตรเทพธิดาทั้งหลาย เรือนหมื่นไม่ใช่จำนวนหมื่นเรือนหมื่นนั่นเองก็เกิดการอนุโมทนากองบุญที่เกศแก้วจุฬามณี เราเลยถือว่าการทำบุญของประชาชนชาวโลก ย่อมได้รับการยกย่องสรรเสริญจากเหล่าเทพบุตรเทพธิดานั่นเอง ก็คือเหตุผลที่ท่านทั้งหลายได้ฟัง มาลัยหมื่น ก่อนที่จะเข้าสู่งานบุญต่างๆท่านผู้ฟังทั้งหลาย อ้าว ท่านแกดำ แล้วมาลัยแสนล่ะ อ๋อมาลัยแสนนั้นก็เป็นลักษณะเช่นเดียวกันแต่ในครั้งต่อมา ไม่ใช่ครั้งเดียวกันนะในครั้งต่อมา พระมาลัยนั้นได้มีโอกาสไปสวรรค์ชั้นดุสิต จะไปด้วยเหตุผลใดนั้นก็มิทราบได้ ได้มีโอกาสเจอกับ พระศรีอริยเมตไตรโย พระศรีอริยเมตไตรโยก็ได้ทรงสันทนาการและ กล่าวต่อพระมาลัยว่า
มนุษย์นั้นสร้างเผ่าพันธุ์ขึ้นมาด้วยสติปัญญาของตนเอง และขณะเดียวกัน พวกเขา ก็ได้ทำลายเผ่าพันธุ์ของตนเอง จะด้วยเหตุใดนั้น ในกาลสมัยหน้า ย่อมปรากฏขึ้นเป็นแน่แท้ พระคุณเจ้า
และ ทั้งสองส่วนนี้ทั้งสองเหตุการณ์นี้ก็เลยเป็นที่มาของกัณฑ์เทศน์ที่ชื่อว่ามาลัยหมื่นมาลัยแสนท่านผู้ฟังทั้งหลาย เพราะพวกท่านฟัง พระเวสสันดรนะ ท่านเลยได้ฟังมาลัยหมื่นมาลัยแสน